สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล เช่นเคยนะคะ วันนี้ครูชุมีเรื่องเมาท์มอยค่ะ หลายเรื่องหลายประเด็นเรื่องเล่านะคะ โอ้โหนะคะ วันนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ปกติค่ะอยู่บ้านนะคะ วิ่งออกกำลังกายนะคะ เพราะว่านะคะหลายท่านทักน้องว่าเริ่มลงพุงนะคะ <laughs> เริ่มจะอ้วนนะคะ แต่ก็ไม่อ้วนแล้วค่ะ หุ่นสวยอยู่แล้วนะคะ แต่นะคะน้องก็ออกกำลังกายทุกวันนะคะ วิ่งค่ะ วิ่งรอบเช้าแล้วก็วิ่งรอบเย็นนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ ขยายปอดด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ วันนี้นะคะ แม่หน่อยนะไปอีกแล้วค่ะ ห้างแตกนะคะ ห้างดังนะคะ อะไรครูชุ อ๋อนะคะ แม่หน่อยนะคะ พ่อเอกแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปหาซื้อข้าวของนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ขึ้นบ้านใหม่กันนะคะ ก็ไปซื้อข้าวของนะคะ พวกแก้วสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ ของใช้ของโชว์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่จะนำไว้ไปขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็เตรียมไปซื้อของกันนะคะ เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งสถานการณ์นะคะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ ที่ครูชูเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับ <laughs> เรือนะคะ พ่อเอกนะคะสุดยอดเลยนะคะ จะต้องเอาชนะเรือลำนี้ให้ได้นะคะ ทำไมทราบไหมคะ พอกำลังจะเข้านอนนะคะ ก็ออกมาพายเรือนะคะ จนอุ๋งอิ๋งบอกว่าพระเอกทำอะไรนะคะ พ่อเอกลงไปพายเรือนะคะ ร่องเรือหารักนะคะ ก็เลยบอกว่าเอาเอาเอาร่องเรือหารักยามกลางคืนนะคะ ร่องเรือไปไหน ร่องเรือไปหาแม่หน่อย <laughs> ก็ขำกันนะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่าเรือพลาสติกเรือพายเนี่ยมันพายยากนะคะ แต่พ่อเอกเนี่ยก็จะเอาชนะนะคะ ด้วยการนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ ไปเล่นอีกนะคะ ไปพายเรืออีกนะคะ เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้นะคะ แล้วพระเอกก็ทำได้ค่ะ พายได้นะคะ เก่งมากเลยนะคะ เรือมันเบา มันก็เลยพายยากนะคะ คิดดูนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งอ่ะไม่ตกเรือนะคะ ไม่จมน้ำนะคะ เรือไม่คว่ำขึ้นฝั่งได้ใช่ไหมคะ แต่แม่หน่อยดึงเขาเรียกว่าดึงเรือมาจะถึงฝั่งอยู่แล้วนะคะ เรือมันก็เลยล่มค่ะ ตกลงไปในน้ำนะคะ เมื่อวานนี้คุณชูก็เม้ามอยไปให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ ก็พระเอกอีกค่ะ โอ้ยอันนี้นะครูชูค้ำยังไม่หายเลยนะคะ นึกถึงภาพพระเอกนะคะ เขาเรียกว่านั่งพายก็พายได้นะคะ นั่งพายก็พายได้ แต่พระเอกนั้นไปยืนนะคะ พอไปยืนเท่านั้นละค่ะ เรือมันก็โคลงเคงโคลงเคงใช่ไหมคะ หงายหลังตกลงมาเลยค่ะ โอ้โห แบบคนก็เลยหัวเราะกันใหญ่เลยนะคะ พระเอกก็เลยยามค่ำคืนก็ลงไปพายอีก เพื่อที่จะเอาชนะว่าให้พายให้ได้ ผลสุดท้ายพ่อเอกก็พายได้นะคะ เรือมันเบามันก็เลยพายยากนะคะ <laughs> ครูชูเห็นเมื่อคืนนี้ก็เลยแซวกันว่าอ๋อร่องเรือพายเขาบอกว่าสงสัยจะพายไปหาแม่น้อยก็เลยขำกันเมื่อคืนนี้นะคะ และครูชูก็มีเรื่องเมาท์มอยอีกหลายเรื่องหลายประเด็นค่ะ รายครูชุนะคะน้องเนี่ยนะคะ ทุกวันเลยนะคะไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดหาพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะและบางน้องขณะที่ไลฟ์สดนะคะน้องก็จะร้องเพลงนะคะร้องเพลงไปด้วยฝึกซ้อมร้องเพลงไปในตัวนะคะร้องสดๆให้กับพ่อแม่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ฟังกันนะคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเขาเรียกว่าร้องสดเลยนะคะในขณะที่ไลฟ์สดนะคะพ่อเอกก็สุดยอดเลยนะคะบอกเอาเลยร้องร้องร้องนะคะมีทั้งเสียงดนตรีบ้างนะคะแล้วก็เสียงสดนะคะน้องก็เรียกว่าฝึกพัฒนาตลอดนะคะไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยที่จะไม่หยุดพัฒนานะคะหยุดพัฒนานะคะทุกวันเลยนะคะเขาเรียกว่านะคะ ช่วงประมาณหัวค่ำเลยค่ะทานข้าวทานปลาอะไรกันเสร็จแล้วนะคะน้องเขาก็จะมาแล้วก็มาไลฟ์สดนะคะมาไลฟ์สดหาพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็จะร้องเพลงให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ฟังนะคะน้องน่ารักเสมอเลยนะคะเสมอต้นเสมอปลายตลอดเลยนะคะแล้วก็บรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ก็จะมาหาอีหลากันถึงบ้านนะคะมีที่ไหนนะคะขนาดไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตนะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็นำเงินนำคะแนน <laughs> นำรางวัลมาให้ถึงบ้านเลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะบางท่านก็มาซื้อเสื้อนะคะบางท่านก็ประสบความสำเร็จก็นำมาลัยมามอบให้กับอีหลานะคะโอ้โหแบบน่ารักน่ารักทางนั้นเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะสมกับคำว่าซุปตาอีหลาน้อยนะคะซุปตาอุ๋งอิ๋งนะคะเขาเรียกว่าวันแรกมาอย่างไรปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนเช่นเคยนะคะเหมือนกับเขาเรียกว่านะคะเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงน้อยธิดาน้อยนางฟ้าน้อยบางคนก็บอกว่าเทพีแห่งโชคลาภนะคะเทพีแห่งโชคลาภแห่งนางเขาเรียกว่าธิดานะคะธิดาแห่งเมืองขุขันธ์หรือเมืองศรีสะเกษนะคะน่ารักมากๆเลย FC ก็จะให้ฉายาน้องนะคะน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะไม่เคยลืมตัวนะคะเขาเรียกว่ามาแบบไหนตั้งแต่แรกปัจจุบันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ อ้าวคุยแต่เรื่องลูกสาวระบอสโจระคุชุ อ๋อ บอสโจก็เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำคลิปสั้นอยู่นะคะ ก็น่ารักอะหัวเราะหัวเราะกันไปนะคะ โอ้ยน่ารักน่ารัก บอสโจเนี่ยเขาเรียกว่าความคิดและพรสวรรค์อัจฉริยะนะคะ เหมือนกับลูกสาวเลยค่ะ คิดคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์มาในสุดยอดนะคะ ได้หัวเราะกันนะคะ ได้หัวเราะกันตลอดเลยนะคะ เขาเรียกว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์จริง ๆ เลยนะคะบอสโจยมนินทร์นะคะ เกณฑ์นะคะ เกณฑ์ใครมาเกณฑ์ทั้งนางเอกพระเอกนะคะ พระเอกตัวเตี้ย <laughs> พระเอกตัวสูงนะคะ มาทำนะคะ เหมือนกับแมวร่านะคะ เหมือนกับรายการแมวร่านะคะบอสโจก็มาทำคลิปสั้นนะคะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ได้หัวเราะกันนะคะ ดูแล้วก็คลายเครียดไปกับบอสโจนะคะ เขาเรียกว่าสุดยอดแห่งความคิดเลยนะคะบอสโจของเราเนี่ยค่ะ สมแล้วค่ะที่ตั้งฉายาให้ว่าครูโจนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าอาจารย์โจหรือบอสโจนะคะ อันนี้ FC พ่อพ่อแม่แม่ดาวบรรดา YouTube ก็ตั้งฉายาให้นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะบอสโจนะคะทำอะไรก็เหมือนเหมือนนะคะครูชูเห็นแล้วครูชูก็อดค้ำไม่ได้หัวเราะตลอดนะคะ เวลาบอสโจได้ทำคอนเทนต์นะคะ ยิ่งถ้าได้ทำคอนเทนต์กับลูกสาวนะคะ โอ้โห อีตอนเป่าแคนนะคะ ตอนเป่าแคนลูกสาวก็เต้นไปร้องไปรำไปนะคะ สุดยอดเลยนะคะบอสโจเนี่ยค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ เลยนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวของอีลาอุงอิงกับบอสโจยมนินทร์พ่อลูกคู่บุญให้ฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ เดี๋ยวครูชุจะพาไปนะคะ เขาเรียกว่าตามติดเมาส์มอยนะคะ ซุปตาอีลาอุงอิงกับบอสโจยมนินทร์พ่อลูกคู่บุญ แห่งวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะขายอ้อไม่เงียบนะคะ ก็กำลังเขียนบทกันอยู่นะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ